สวัสดีค่ะ จากบริษัท Orange Innovation นะคะ วันนี้ก็จะมาเสนอตัวเครื่องวัด VOC detector นะคะ จะเป็นของแบรนด์ MiniRAE 3000 แบรนด์ของ RAE System นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเครื่อง ก็จะมีปุ่มกดหน้าจอ display ต่างๆนะคะ ตัวเครื่องก็จะหุ้มปลอกยางสำหรับถือ แล้วก็ตัวนี้ด้านหลังก็จะแจ้งมาตรฐาน ได้รับการรับรองจากสถาบัน ATEC แล้วก็ IECE เป็นมาตรฐานการรับรองการป้องกันการเกิดการระเบิดนะคะ จากของยุโรปแล้วก็พวกอเมริกาค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีตัวอุปกรณ์ก็คือจะมีตัวโผบแล้วก็ ตัวฟิลเตอร์สำหรับ กันพวกความชื้นนะคะ ซึ่งลักษณะการจะใช้งานก็คือเราจะมาเสียบต่อจากตัวหัวตัวนี้ แล้วก็หมุนเข้าไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานตัวเครื่องนะคะ โดยกดปุ่มเปิดตรงที่ปุ่มกลางนี้นะคะ แล้วก็กดค้างทิ้งไว้ ประมาณ 5 วินาทีนะคะ แล้วก็ปล่อย ค่ะ ตัวเครื่องก็จะแจ้งว่าเป็นตัวเครื่องโมเดลอะไร MiniRAE 3000 แล้วก็จะมี Serial Number นะคะ ซึ่งตัวเครื่องก็จะ สอบถามว่าต้องการทำ Zero Gas หรือเปล่า ในตอนนี้ของเราไม่ทำนะคะ เราก็กดออก ซึ่งปุ่มเมนูก็จะดูตรงนี้นะคะ ตรงสตาร์ก็จะเป็นตรงนี้ ตรงคลิกออกก็จะเป็นตรงนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะตรงกับแท็บของเมนูของเขาเลย เราก็กดออกนะคะ แล้วปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟตัวเครื่องนะคะ ไว้สำหรับทำในพื้นที่ที่ไม่มีแสงสว่างนะคะ แล้วก็นี้ก็ปิด เปิด ปิดนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเปิดเครื่องแล้ว เครื่องก็แจ้งสถานะ ตอนนี้ค่า VOC อยู่ที่ 0.0 ppm นะคะ แล้วก็ค่า CF เท่ากับ 1 ไอโซบิวเทนนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสถานะ ของปั๊ม ซึ่งตอนนี้ปั๊มก็ทำงานปกติ แต่ถ้ามีกากบาทตรงที่ปั๊ม แสดงว่าสถานะไม่ปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิสเกตว่าตัวเครื่องตอนนี้ก็บันทึกการข้อมูลอยู่ปกติค่ะ ส่วนตัวนี้ก็สถานะแบตเตอรี่ก็จะแจ้งเต็มนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะทำการ test ตัวเครื่องด้วยการนำเครื่องเข้าไปวัดตัว ผลิตภัณฑ์ที่มีสาร VOC นะคะ ซึ่งก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่เรามักจะพบบ่อยๆนะคะ โดยตัวเครื่องถ้าเจอสาร VOC ที่ในปริมาณค่อนข้างที่จะเข้มข้น ตัวเครื่องก็จะมีการ alarm แจ้งเตือนเรานะคะ ซึ่งเราจะมา test ดูนะคะ ตอนนี้ค่าก็ขึ้นสูงไปที่เกือบ 200 นะคะ นี่ค่ะ แล้วตอนนี้ เครื่องก็รันลงมาที่ อากาศที่ปกติ รอสักครู่นะคะ เพราะว่าตัวก๊าซค่อยๆผ่านไปนะคะ ก็อยู่ที่ 0.0 ppm นะคะ ต่อไปเราจะมาคลิก next เพื่อดูค่าที่เราตรวจสอบเมื่อสักครู่นะคะ คลิกตัว next ที่ตัว N นะคะ มีค่าสูงสุดที่เราวัดค่า VOC เมื่อสักครู่นะคะ จะได้ที่ 200.7 ppm นะคะ ก็คือค่าพีคที่เราเจอ แล้วคลิกต่อไปนะคะ ตัวเครื่องก็จะแจ้งว่าเราทำงานวันที่เท่าไหร่ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 เดือน 10 ปี 16 นะคะ เวลาที่เราเทสก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ อุณหภูมิก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 30 องศานะคะ ค่ะ แล้วตัวเครื่องก็ถามว่าเรา calibrate ด้วยแก๊สอะไร ก็ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นไอโซบิวเทลีนนะคะ ก็คลิก next ต่อไป เครื่องก็จะถามว่าเราวัดด้วยแก๊สอะไร ก็เป็นแก๊สตัว M นะคะ เป็นแก๊สไอโซบิวเทลีน ค่า CF อยู่ที่ 1 นะคะ ค่ะ อันนี้ก็สถานะตรงนี้ก็จะแจ้งว่าตัวเครื่องใช้เซ็นเซอร์ตัวไหน ซึ่งตัวเครื่องของที่เราใช้ปัจจุบันนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ 10.6 EV นะคะ แล้วก็ next ต่อไป ตัวเครื่องก็จะสอบถามว่าทางเราต้องการที่จะส่งข้อมูลเชื่อมต่อกับทางคอมพิวเตอร์หรือไม่ ซึ่งในตอนนี้ของเราไม่ต้องการ เราก็ next ผ่านไปไปที่หน้าจอปกติเลยนะคะ นะคะ ก็กลับมาที่หน้าจอปกตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวในกรณีการปิดเครื่องเราก็ต้องกดปุ่มค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะคะ เพื่อใช้ในการปิดเครื่องก็ต้อง กดแรงนิดนึงนะคะ นะคะแล้วก็เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีครับ บริษัท Orange Innovation ขอนำคุณลูกค้ามา ชม เครื่อง MiniRAE 3000 นะครับ หรือ MiniRAE 3000 Plus จากแบรนด์ Honeywell นะครับ ทางคุณลูกค้าเนี่ยก็จะถามว่า วิธีการใช้เครื่องวิธีการต่อ setup ยังไงเนี่ยทางวันนี้เดี๋ยวทาง บริษัท Orange Innovation ซึ่งเป็นตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้งจากทาง Honeywell โดยตรงเนี่ยนะครับ จะมาขออนุญาตสาธิตวิธีการ setup ต่างๆนะครับ แต่คืออันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทางคุณลูกค้าจะได้รับทั้งหมด แต่เนื่องจากอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ของทางเป็น demo ของทางบริษัทนะครับ ก็อาจจะ สภาพอาจจะไม่ได้เหมือนใหม่ของทางที่คุณลูกค้าจะได้รับนะครับ แต่วิธีการในการต่อหรือว่า ตาม connection หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะได้รับเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือ 1 เราจะได้รับตัวเครื่อง นะครับเป็น MiniRAE 3000 หรือรุ่นใหม่ก็จะเป็น MiniRAE 3000 Plus นะครับ ซึ่งจะเป็นตาของ Honeywell แล้วนะครับ ผม แล้วก็ทางคุณลูกค้า ก็แล้วแต่ทางคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากได้การสอบเทียบการรับรองมก. 1705 ด้วยหรือเปล่า ซึ่งทาง Lab Orange Innovation เองเนี่ยก็ได้รับการรับรองมก. 1705 ทางด้าน scope แก๊สแล้วก็ได้รับการรับรองทางด้านเครื่อง VOC ด้วยนะครับก็เผื่อทางคุณลูกค้าเนี่ยสนใจด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไป ให้ทางฝั่ง audit เนี่ย ตรวจสอบ checking อะไรกันได้นะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับ เราก็จะมาดูว่า อุปกรณ์ที่ให้มาจะมีอะไรบ้างนะครับ 1 ก็คือจะมีตัวเครื่องนะครับ 2 ก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับ ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์สำหรับ ต่อทางด้านหลังของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ต่อนะครับ แล้วก็ตัว probe นะครับ ตัว probe เนี่ยตัว standard เขาก็จะมีตัวฟิลเตอร์มาให้กับทางคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ต่อไว้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวสำรอง 1 อันให้กับทางคุณลูกค้านะครับ เป็นตัวแถมมาให้อีก 1 อันนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายลิงก์ เป็นอันนี้ต้องเรียนว่ามันเป็นสายลิงก์232นะครับ เป็น RS 232 ซึ่ง RS 232 เนี่ย มันก็สามารถที่จะต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แต่เนื่องจากคอมพิวเตอร์เราเนี่ยหลังๆเป็น USB แล้ว ก็อาจจะทำให้ทางคุณลูกค้าเนี่ย เกิดปัญหาได้นะครับ ซึ่งคุณลูกค้าอาจจะต้องซื้อ ตัว เป็นอะแดปเตอร์สำหรับเปลี่ยนจาก RS22 เป็น USB นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เดี๋ยวคุยกับทางฝ่ายเทคนิคได้อีกทีหนึ่ง ถ้าในกรณีที่คุณลูกค้าจะต่อเล่นกับตัวคอมพิวเตอร์ แล้วมีการถ่ายโอน transfer ข้อมูลให้กับทางคอมพิวเตอร์ หรือว่าอยากจะ set up อะไรต่างๆเนี่ย โดยคอมพิวเตอร์นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ RS232 ตัวนี้ ซึ่งจะต้องไปต่อกับ USB ของคอมพิวเตอร์สมัยใหม่นะครับ แต่ถ้าคอมพิวเตอร์ของคุณลูกค้ามีอยู่แล้ว มี RS22 อยู่แล้ว อันนี้ก็สามารถใช้ได้เลย อันนี้ เป็นทางด้าน communicate นะครับ อันนี้ขอเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนะครับสำหรับตัวต่อมานะครับ ก็ จะมี tool ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น tool สำหรับแก้ไขปัญหาเครื่อง คือคุณลูกค้าก็ ถ้าคุณลูกค้ามีเวลาคุณลูกค้าอยากจะลองเล่นนะ เปิดเครื่อง คุณลูกค้าก็สามารถที่จะมี tool เขาก็จะมี screwdriver แล้วก็มีตัวเป็นหกเหลี่ยมให้นะครับ ผมเป็นหกเหลี่ยมเล็กๆนะครับแล้วคุณลูกค้าก็สามารถเปิดซ่อมเครื่องเองได้ในกรณีคุณลูกค้าอยากจะลองที่จะ แก้ไขเบื้องต้นนะครับ ต่อมาเป็น อันนี้เป็น alkaline battery นะครับ เป็น alkaline battery ซึ่งจะแถมมาให้ด้วย แต่เนื่องจากขอแนะนำว่าจริงๆ alkaline battery เนี่ยเราเนี่ยจะใช้ในกรณีที่เป็นเหมือนแบตสำรองมากกว่า แต่ตัวนี้ต้องขอแนะนำนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะ recharge ได้นะครับ ถ้าเราจะใช้ recharge เราจะต้องใช้ในเครื่องของเขาเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่มีความจำเป็นในกรณีที่เราจะใช้งานระยะทางไกลๆ ตัวนี้ ไม่แทบจะไม่เคยได้ใช้เลย นะครับ แทบเราจะไม่เคยได้ใช้กันเลย และถ้าเกิดเราใช้ในนี้เขาแจ้งแล้วนะครับว่าเป็น alkaline battery นะครับ ไม่ใช่ recharge ยังยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ recharge นะครับ ถ้าที่ไหนแจ้งบอกว่ามันเป็น recharge เนี่ย อันนี้น่ากลัวนะครับ ไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าเครื่องของเราเนี่ยจะเป็นแบบ explosion proof นะครับ ซึ่งมันมีความอันตรายทางด้านเรื่องระบบไฟนะครับ ถ้าเราไม่มีความเข้าใจเพียงพอนะครับ ก็ถ้าทางคุณลูกค้าไม่แน่ใจติดต่อทางบริษัท Orange ได้นะครับ วิศวกรของเราถูก train โดย Honeywell โดยตรงนะครับ มีใบรับรองการ training เราเป็นตัวแทนของ Honeywell โดยตรงที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ ทางลูกค้าสามารถที่จะมาปรึกษาทางฝ่ายเซลล์หรือฝ่ายทางด้าน service ของเราได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นตัว cleaning เขาเรียกว่า PID Lamp Cleaning Kit นะครับสำหรับเนี่ยก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกถุงนิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็น cotton bud แล้วก็มีน้ำยา แล้วก็มีกระดาษ สำหรับขัด ตัว lamp นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับในกรณีที่คุณลูกค้าอยากจะ cleaning ตัว lamp ด้วยตัวเอง แต่ก็แนะนำว่าถ้าไม่ แน่ใจก็ให้ทางวิศวกรของทางเราเนี่ยที่ได้รับการสอนกันมาเนี่ยช่วยทำดีกว่า เพราะว่าตัว lamp เนี่ยมีความละเอียดอ่อน แล้วก็ค่อนข้างจะเปราะบางแตกหักง่ายนะครับ ก็ทางเราเนี่ยก็มีการ cleaning กับทางลูกค้า โดยเวลาเราจะมีการสอบเทียบหรืออะไรเนี่ยเราก็จะมีการ cleaning กับทางลูกค้าด้วยนะครับ อ่ะต่อมาเราก็จะมีเป็นกระเป๋าทั้งอันเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ยกไปใช้งานได้นะครับ เป็น portable นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวดูวิธีการ ต่อของตัว ไฟนะครับผม วิธีต่อนะครับ เราก็หยิบตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่อเขา เราจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะมี ตัว สล็อตของเขาอยู่นะครับ เราก็ให้มันตรงกับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเข้านี่นะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆใส่ นี่นะครับ ค่อยๆใส่ ประมาณตึงมือนะครับผม ตึงมือไม่ต้องแน่นมากนะครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ ด้านหลังใช่ไหมครับอันนี้ด้านหน้า นะครับ ตัวนี้จะอยู่ทางด้านบนนะครับ จะเห็นว่าแข็งแรงนะครับ ตามนี้นะครับ เรามาดูต่อมาว่าเราจะเสียบสายเขายังไง เรามาพลิกอย่างนี้ปุ๊บ เราจะเจอตัว power ของเขานะครับ เราก็เอาตัว power เขาเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ จะออกเป็นภาพนี้นะครับ นะครับจะเป็นภาพนี้นะครับผม ตัวนี้สำหรับต่อ RF22 อย่างที่เรียนนะครับ แต่อันนี้ถ้าคุณลูกค้าไม่ได้ใช้ไม่ต้องต่อนะครับ อันนี้คือสำหรับอันนี้คือแสดงให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่ได้ใช้การสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ไม่ต้องต่อนะครับ มาต่อนะครับ คุณลูกค้าก็ต่อแค่นี้ ถ้าในกรณีคุณลูกค้าจะเอาไปชาร์จ นะครับ ผมอาจจะขออนุญาตทำช้าๆให้กับคุณลูกค้าเห็นชัดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งปลายนะครับ ก็จะเป็นภาพนี้นะครับ เป็น ปลายนะครับ นี่ปลาย ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ฝั่งปลาย เราก็จะมีตัวนี้มานะครับ ทางคุณลูกค้าก็ดูว่า สล็อตของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ จะเห็นว่าทางนี้เขาจะเป็น กึบๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เขาจะมีร่องพอดีนะครับ มีสล็อตพอดี เราก็ค่อยๆใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ภาพนี้นะครับ จะเห็นว่าตะกี้มันจะมีสล็อตทางด้านบนด้วยนะครับ ดูดีๆนะครับ มีสล็อตทางด้านบน เราก็ค่อยๆใส่ นะครับ แล้วเราก็กด นะครับ เขาจะเข้าพอดีนะครับ แต่ถ้าไม่อยากมาต่อตรงนี้บ่อยๆ ก็อาจจะต่อแบบ ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องถอดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเวลาเราจะเอาออกเราก็กดตัวนี้สไลด์ลงนะครับ ออกแล้วนะครับ อีกครั้งนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ใส่ด้านบนก่อน นะครับ แล้วกดลง ตามนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตนะครับก็จะนะครับ แล้วก็ไฟสถานะเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงสีเขียวกระพริบนะครับ เวลาเขา charger นะครับ ถ้าเต็มแล้วเขาก็จะเป็นสีเขียวของเขานะครับ แล้วก็แนะนำว่าทางคุณลูกค้าเองเนี่ย ในตอนที่เราชาร์จเนี่ย แนะนำว่าอย่าเปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยจะควรที่จะถูกชาร์จในพื้นที่ safe area นะครับ โอเค เรามาดู ตัวเครื่องต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำวิธีการถอดแล้วกันนะครับ ถอดเราก็ถอดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คลายนะครับ โอเคนะ โอเค ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ 1 2 3 เป็นปุ่ม yes ปุ่ม no ปุ่มยืนยันตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ นะครับ วิธี ในการใช้งานเครื่องนะครับ เริ่มเลยนะครับ ก็คือ 1 เราก็เปิด ตรงกลางนะครับ ครับ เครื่องก็จะบอกว่ารุ่นอะไร แล้วก็จะ self test ตัวเองนะครับ นะครับ เขาก็จะบอกว่า test เขาผ่านนะครับ ตะกี้เขาก็จะบอกสถานะว่า CF ตอนนี้ CF เขาใช้ CF อะไร CF เท่ากับ 1 ก็คือ isobutylene นะครับ สถานะปั๊มนะครับกำลัง run อยู่นะครับ แล้วก็ มีดิสเกตเล็กๆ แปลว่า Data Logger กำลังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ค่าเนี่ยอยู่ที่ 0.0 ppm แบตเตอรี่ ตอนนี้เหลือประมาณ 2 ขีดนะครับ มีปุ่มมีโหมด นะครับ ก็จะให้มันตรงกันนะครับ 3 ส่วนจะต้องตรงกัน เราก็สามารถกดไปตามที่เขาต้องการได้นะครับ วิธีใช้นะครับ เราก็ เมื่อสภาพภาพนี้มาแล้วนะครับ เราก็เอาตัวโพบนะครับ ต่อนะครับ เราก็ค่อยๆต่อนะครับ นะครับ ก็จะภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ตัว ฟิลเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือ การทำงานที่ถูกต้อง เราต้องต่อตรงนี้ให้ครบนะครับ เพราะว่าตัวฟิลเตอร์เนี่ยมีความสำคัญกับตัวเครื่องมาก และตัวนี้จะเป็นตัวชดเชย humidity นะครับ เพื่อทำให้ ตัว VOC เนี่ยได้รับค่าที่ถูกต้องนะครับ และฟิลเตอร์เนี่ยแนะนำว่าถ้าฟิลเตอร์มีการเปลี่ยนสี หรือว่ามีฝุ่นละอองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แนะนำว่าคุณลูกค้าควรต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ถ้ามีการใช้งานต่อเนื่องเรื่อยๆ บ่อยๆเนี่ย แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนฟิลเตอร์ทุกๆ 1 เดือนนะครับ ก็เพื่อจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเครื่องกันว่าเขามีโหมดอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานของเครื่องนะครับ เครื่อง MiniRAE 3000 เบื้องต้นนะครับ MiniRAE 3000 Plus เบื้องต้นนะครับ ก็คือ 1 ก็คือปุ่มกลางจะเป็นปุ่มไฟนะครับ จะเห็นว่าจะมีไฟขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เราอยู่ในที่มืดนะครับ แค่นี้เอง ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่ม เดี๋ยวขอแนะนำ ทางออกของ ตัวเครื่องเนี่ยจะถูกดูดเข้ามาทางด้านนี้นะครับ แล้วจะปล่อยทิ้งแก๊สไปทางด้านนี้นะครับ เผื่อคุณลูกค้า อย่าเอามือไปปิดเขานะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทางออกของเขา คือบางทีถ้าเราไปปิดเนี่ยเครื่องก็อาจจะ alarm ได้ อันนี้ก็คือแนะนำเพิ่มเติมนะครับ อยู่ทางด้านขวาของทางเครื่องนะครับผม จะเป็นทางด้าน outlet ของแก๊สนะครับผม ซึ่งแนะนำว่าห้ามไปปิดเขานะครับผม เพราะส่วนใหญ่เราก็จะถือกันสภาพนี้อยู่แล้วนะครับ ถือไปตรวจ ซึ่งไม่น่าจะมีการไปโดนเขาอยู่แล้ว แต่อันนี้คือแนะนำนะครับ อันที่2ฝั่งนี้นะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นทางด้านเสียงของเขา ที่เขาจะเอาไว้ alarm อะไรต่างๆ ก็จะออกทางด้านนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะ มีเสียงดังนิดนึงประมาณ 90 เดซิเบลเชียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ตัวยางมีไว้สำหรับป้องกันไฟฟ้าสถิตต่างๆ เพื่อไม่ให้เนี่ยเกิดทางด้าน ไฟ ฟ้าสถิตทางด้านโรงงานที่อาจจะเกิดประกายไฟเกิดขึ้นนะครับ ตัวแบตเตอรี่เป็นแบบexplosion proof นะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็จะได้รับการรับรองทางด้าน ATEX อะไรต่างๆ ซึ่งสามารถใช้ในพื้นที่ที่เป็น hazard area ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราวิธีการใช้นะครับ เราก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ ดูว่าตอนนี้ alarm เนี่ยยังใช้งานได้ปกติหรือเปล่า เพื่อเราจะได้เช็คว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันค่ามันเกินจาก setup ที่เราเจอเนี่ยเขาจะเตือนเรานะ เราก็สามารถจะกดดู แปลว่าสถานะตัวแสงตัวเสียงเนี่ยยังมาดีอยู่ เราก็สามารถที่จะนำเขาไปใช้ได้ในกรณีที่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะได้เตือนเรานะครับ เราก็ควรจะกดทุกครั้งก่อนไปทำงานว่า เขายังปกติอยู่นะครับ โอเค ต่อมาเราก็จะมากดปุ่มทางด้านนี้นะครับ ตามลูกศร นะครับเขาก็จะบอก TWA นะครับ ก็คือค่าใน 8 ชั่วโมงที่ทางด้าน ทางอนามัยโลกเนี่ย ได้คิดไว้ว่าใน 8 ชั่วโมงเนี่ย มนุษย์เนี่ยไม่ควรที่จะรับสารที่มีความอันตรายเนี่ย เกิน 8 ชั่วโมง แล้วก็จะมีค่าสะสมเป็นค่าสะสมนะครับ เป็น TWA และทาง STEL เนี่ยก็เป็นค่าสะสมทางด้าน 15 นาทีนะครับ ถ้า 2 ตัวนี้ขึ้นก็แปลว่าทางคุณลูกค้าอาจจะต้องตระหนักว่าทางด้านVOC ที่สะสม ของตัวเครื่องเนี่ยเริ่มมีมากเกินไปแล้ว ตัวเครื่องก็จะมีการร้องเตือนนะครับ แล้วก็ตัวพีคก็เป็นค่าที่ว่าณขณะที่เรากำลังเปิดเครื่องอยู่เนี่ย ค่าสูงสุดที่เราเจอณเวลาที่เราเปิดเครื่องเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ เป็นพีคถ้าเราบอกว่า ขอเริ่มพีคใหม่ เพราะฉันจะต้องไป test ในจุดต่อๆไปแล้ว เพราะอันนี้อาจจะ mem ไว้แล้ว หรือว่า นะครับเป็น clear นะครับ สมมุติเราบอกกดเคลียร์นะครับ เขาจะถามว่า clear peak value are you sure นะครับ ก็คือหมายถึงว่าคุณจะลบมันจริงๆหรือเปล่า ถ้าสมมุติเราบอกว่าลบนะครับ ลองดูนะครับ peak clear แล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ peak เนี่ยเหลืออยู่ที่ 0.1 แล้ว นะครับ อันนี้คือวิธีสำหรับการดูค่าสูงสุดนะครับ ทำไมถึง 0.1 เพราะว่าตอนนี้ ค่าที่เครื่องอ่านได้คือ 0.1 นะครับ เพราะฉะนั้น peak ก็เลยเป็น 0.1 ไม่ใช่ 0.5 นะครับผม ต่อมาเราก็มาดูกันนะครับ กด อันนี้เป็นวันที่นะครับ ก็อันนี้เป็นเดือนมีนาวันที่ 29 ปี 2024 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2:47 นาที นะครับ อุณหภูมิประมาณ 31 องศา C นะครับ Cal Reference Cal Gas ตอนนี้ Cal โดย Isobutylene นะครับ ถ้าเขาถามว่า Change Reference ไหม ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า Change ก็กด Yes แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่สนใจในส่วนนี้เพื่อจะใช้งานอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ปรับแต่ง ก็แนะนำว่าก็ปรับไปเลยนะครับ เขาจะบอกว่าตอนนี้ measure gas นะครับ เขาบอกว่า measure gas เนี่ย เป็น isobutylene ก็คือเป็น total VOC นะครับ ค่า CF เนี่ยก็คือเท่ากับ 1 เพราะว่า 1 คูณอะไรก็จะเข้ากับตัวนั้นนะครับ ถ้าทางคุณลูกค้าบอกว่าไม่ละฉันต้องการที่จะวัดแก๊สตัวอื่น ไม่ใช่ isobutylene ไม่ใช่ total VOC คุณลูกค้าก็กด yes แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกไม่ละก็เป็น total VOC ทั่วไป คุณลูกค้าก็กดต่อไปนะครับ ตอนนี้เขาก็จะบอกค่าสรุปให้กับทางคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็น cal gas cal โดยอะไร measure measure โดยอะไร CF เท่าไหร่ lamp ที่คุณกำลังใช้อยู่เท่าไหร่ 10.6 EV นะครับ อันนี้คือเป็นหน้าสรุปของเขา นะครับ เราก็กดไป ตอนนี้เป็นโหมดที่เขากำลังบอกว่า enter PC communication and stop measurement ไหม คุณต้องการที่จะหยุด ในการทำงานการวัดตอนนี้ก่อนไหม แล้วก็ทำการต่อกับคอมพิวเตอร์หรือเปล่า ถ้าเราต้องการทำอย่างที่เรียนไปเรื่อง 232 อะไรนะครับ ถ้าเราต้องการทำเราก็กด yes แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดต่อไป เขาจะกลับมาหน้า main หลัก แปลว่าคุณลูกค้าเนี่ยจริงๆแล้วเครื่องตัวนี้ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าเราเปิดเครื่องมาปุ๊บแล้วเขา self test อะไรของเขาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย คุณลูกค้าสามารถที่จะใช้ได้เลย แต่ในกรณีที่คุณลูกค้าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม คุณลูกค้าก็กด next นะครับ TWA SEL peak อย่างที่เรียนนะครับ date time temp นะครับ cal reference นะครับ Measure Gas นะครับ หน้าสรุปนะครับว่าใช้แรมเท่าไหร่นะครับ กลับไปหน้าหลักเป็น Enter นะครับ เป็น BC หรือเปล่า กลับไปหน้าหลัก เท่านี้เองนะครับสำหรับการที่คุณลูกค้าใช้งานเบื้องต้นนะครับ มีเท่านี้เองครับ โอเค ขอบคุณครับ เมื่อคุณลูกค้าใช้งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าก็ทำการปิดเครื่องนะครับ วิธีการปิดเครื่องเนี่ยก็คือคุณลูกค้าต้องกดปุ่มกลางค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ และเครื่องถึงจะทำการดับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าทางคุณลูกค้ามีข้อซักถามหรือข้อเสนอแนะ หรือต้องการให้ทางบริษัท Orange ช่วยทางด้านงานสอบเทียบ หรือว่าทางด้านงานขายก็สามารถติดต่อทางบริษัท Orange ตามที่จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ทางบริษัท Orange ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ